นี่คือเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เจอทองหนัก เก้าร้อย กิโลกลางทะเลทราย แต่เอากลับไปไม่ได้ Gold ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมมีโปรโมชั่นมาแนะนำ YouTube Premium เพียง หกสิบเก้า บาทต่อเดือน เมื่อสมัครแล้ว ทุกคนก็สามารถฟังสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่นและยังทำจอเล็กปิดหน้าจอได้ด้วย และยังสามารถฟังเพลงในแอปได้อีก นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นชวนเพื่อนเพื่อรับแต้มดูฟรีแบบคุ้มๆไปเลย ไม่ต้องจ่ายแพงอีกต่อไป สามารถใช้อีเมลของเราเองได้เลย ติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้ มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจสามารถเพิ่มเพื่อนหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อสมัครได้เลยครับ แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับ ชายคนนี้มีชื่อว่าเวอร์จิล เขาเดินมาทำงานที่ทะเลทรายแห่งหนึ่ง เวอร์จิลเดินเข้าไปหาชายคนหนึ่งที่อยู่แถวนั้น เขาถามว่าแถวนี้พอจะมีห้องน้ำบ้างไหม ซึ่งชายคนนั้นก็ชี้ไปที่ด้านหลังด้วยสีหน้าที่เย็นชา เวอร์จิลเดินไปตามที่ชายคนนั้นบอก มันมีห้องน้ำอยู่จริง แต่สภาพของมันเก่าและเละจนแทบดูไม่ได้ เวอร์จิลไม่มีทางเลือก เขาปวดท้องมากเลยต้องยอมใช้ห้องน้ำสกปรกสกปรกนั้น ในขณะที่เวอร์จิลกำลังนั่งเบ่ง ชายคนหนึ่งก็เคาะประตู และถามว่าเขาใช่ชายที่มาหางานไหม เวอร์จิลจึงรีบตอบกลับไปว่าใช่ หลังปลดทุกข์เสร็จ เวอร์จิลก็มาใช้น้ำในแทงล้างมือล้างหน้า แต่เขาก็โดนเตือนในทันทีว่าห้ามใช้น้ำ ต่อมาเวอร์จิลขึ้นรถมากับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคีธ คีธคือคนขับรถรับจ้างที่เวอร์จิลจ้างให้ขับไปส่งยังที่ทำงานใหม่ ระหว่างทางเวอร์จิลรู้สึกร้อนก็เลยเปิดแอร์บนรถ พอคีธเห็นดังนั้น เขาก็รีบด่าเวอร์จิลไปในทันที ทะเลทรายแห่งนี้อากาศร้อนเป็นอย่างมาก การเปิดแอร์จะทำให้รถยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่ และถ้ารถร้อนเกินขีดจำกัดเมื่อไหร่ พวกเขาก็จะต้องติดอยู่กลางทะเลทรายแห่งนี้ในทันที พอทั้งสองขับรถกันไม่ได้สักพัก จู่ๆยางของรถก็แตก คีธเลยต้องจอดพักและทำการเปลี่ยนล้อสำรอง ระหว่างนั้นเอง พวกเขาก็เห็นหมาสองตัวกำลังต่อสู้กัน หมาตัวหนึ่งถูกกัดจนบาดเจ็บสาหัส คีธรีบไล่หมาอีกตัวออกไป หมาที่บาดเจ็บสภาพย่ำแย่จนไม่รอดแล้ว คีธจึงใช้หินทุบหัวเพื่อไม่ให้มันต้องทรมาน พวกเขาออกเดินทางต่อกันมาเรื่อยๆจนดึก คีธตัดสินใจหยุดพักเพื่อให้รถหายร้อน และทั้งสองก็มานั่งคุยกัน คีธถามว่าทำไมเขาถึงมาทำงานในที่บ้าๆแบบนี้ เวอร์จิลก็ตอบว่าเขาคิดว่านี่เป็นงานที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาได้ คีธบอกว่าเขาคิดผิดแล้ว เขาเคยไปส่งคนที่นั่นหลายครั้ง โอกาสดีๆอะไรนั่นมันไม่มีหรอก ที่เขาเห็นก็มีแค่คนที่ถูกใช้แรงงานดังทาสเท่านั้น ในวันต่อมา ทั้งสองได้ออกเดินทางต่อโดยมีเวอร์จิลเป็นคนขับ ระหว่างที่คีธนอนพัก เวอร์จิลที่รู้สึกร้อนจนทนไม่ไหวก็เลยเปิดแอร์ พอเขาเปิด เครื่องยนต์ก็ร้อนจนหยุดทำงานในทันที คีธตื่นขึ้นแล้วมาด่าเวอร์จิลทันทีว่าเขาทำบ้าอะไรกัน เวอร์จิลกล่าวขอโทษ และบอกว่าจะไปดูให้ว่าแถวนี้พอจะมีแหล่งน้ำไหม เขาเดินมาเรื่อยๆจนมาเจอหินก้อนหนึ่งเข้า มันแปลกมาก เพราะตามปกติที่นี่ไม่ควรจะมีอะไรนอกจากทราย เขาเอามือปัดทรายออกแล้วพบว่านั่นไม่ใช่หินแต่ว่าเป็นทอง เวอร์จิลรีบเรียกคีธมาดูทองก้อนนั้น คีธก็บ่นว่าอย่าไร้สาระไปเลย ทองกลางทะเลทรายเนี่ยนะ เขาใช้ไฟแช็กจุดทดสอบทองก้อนนั้นให้เวอร์จิลดู ถ้าเป็นทองไฟจะทำอะไรมันไม่ได้ แต่ถ้าไม่ใช่ มันจะกลายเป็นสีดำ แต่เมื่อคีธเอาไฟไปจ่อมัน เขาก็ถึงกับช็อก เพราะมันไม่เป็นอะไรเลย นั่นหมายความว่ามันคือทองจริงๆ ทั้งสองรีบใช้พลั่วที่อยู่ในรถขุดทรายรอบๆออกในทันที ทองมันมีขนาดใหญ่มากจนทั้งสองขยับมันไม่ได้คีใช้รถของเขาพยายามลากมันขึ้นมาแต่ไม่ว่าจะเร่งเครื่องขนาดไหนทองก้อนนั้นก็ไม่ขยับเลยแม้แต่เซนเดียวตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วคีกับเวอร์จิลเลยไปหาเศษไม้รอบๆมาใช้ในการก่อไฟทั้งสองมานั่งคุยกันถึงเรื่องทองก้อนนั้นคีบอกว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไปเขาจะไม่ต้องมาขับรถที่ทะเลทรายบ้าๆนี่อีกแล้วคีดนึกขึ้นมาได้เขาบอกว่ายังไงทองก้อนนี้ก็ยกหรือลากไม่คืนดังนั้นพวกเขาสักคนก็ต้องเดินไปที่เมืองเพื่อขอคนกลับมาช่วยคีดบอกว่าเขาพอรู้จักคนที่มีรถยกเขาจะให้ที่อยู่คนนั้นกับเวอร์จิลไปเวอร์จิลต้องไปตามคนมาแล้วเดี๋ยวเขาจะเฝ้าทองก้อนนี้ไว้เองคีดบอกว่าเขาคุ้นชินกับทะเลทรายมากกว่าและรู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะอยู่รอดแต่เวอร์จิลก็บอกว่ามันควรจะเป็นคีดไม่ใช่เหรอที่ต้องไปเขาไม่รู้จักใครสักคนที่เมืองเงินเองก็แทบไม่มีติดตัวถึงเข้าไปที่เมืองได้ใครมันจะยอมมากับเขากันคีดถามว่าเขาแน่ใจนะเวอร์จิลก็บอกว่าเขาอยู่ไหวอยู่กลางทะเลทรายไม่กี่วันมันเป็นเรื่องจิ๊บๆสำหรับเขาวันต่อมาคีดเอาน้ำอาหารและโทรศัพท์ดาวเทียมมาให้เขาที่นี่มันค่อนข้างไกลจากเมืองมากดังนั้นเขาต้องจัดสรรทรัพยากรให้ดีมันอาจต้องใช้เวลามากถึงห้าวันกว่าที่เขาจะกลับมาพอคีดจากไปเวอร์จิลก็เอาผ้าใบที่ได้มาทำเป็นที่พักเขาออกไปหาไม้รอบๆมาใช้เป็นฟืนเพื่อจุดไฟในตอนกลางดึกพอกลับมาถึงเวอร์จิลก็พบว่ามันมีแมลงป่องอยู่แถวที่พักเขาใช้ไม้ที่ได้มาค่อยๆไล่ให้มันออกไปเวลาผ่านไปจนถึงตอนดึกเวอร์จิลเอาอาหารกระป๋องมานั่งกินตอนแรกทุกอย่างก็ดูดีจนกระทั่งเขาได้ยินเสียงหอนของฝูงหมาเวอร์จิลถือมีดพกไว้ในมือตลอดจนหลับไปโดยไม่รู้ตัวเวอร์จิลตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเวอร์จิลมาเดินสำรวจรอบๆและพบเข้ากับซากเครื่องบินตกเขานำของและชิ้นส่วนกลับมาที่แคมป์ของเขาความร้อนของทะเลทรายเริ่มเข้าเล่นงานเขาหน้าของเขาส่วนหนึ่งถูกแดดไหม้พอผ้าใบเปิดออกตอนหลับเวอร์จิลมานั่งข้างๆทองเขาคิดขึ้นมาได้ว่าถ้ามันใหญ่ไปเขาก็แค่ทุบมันออกมาทีละนิดก็ได้นี่เวอร์จิลใช้หินพยายามทุบทองก้อนนั้นเขาทำได้เวอร์จิลได้ทองจำนวนหนึ่งมาคีดโทรมาหาเขาและบอกว่ามันอาจต้องใช้เวลามากกว่าเดิมหน่อยรถเขามันร้อนอยู่ตลอดพอเวอร์จิลเปิดแอร์ในตอนนั้นเวอร์จิลบอกว่าเขาทุบทองออกมาได้แล้วคีดจึงบอกกลับไปว่าให้เขารอที่นั่นถึงแม้จะทุบทองออกมาได้ยังไงพวกเขาก็ขนมันกลับไปได้ไม่หมดพวกเขาจะเสี่ยงให้ทองที่เหลือหายไปไม่ได้ในคืนนั้นฝูงหมาได้เข้าโจมตีแคมป์ของเวอร์จิลแต่เขาก็ใช้ไฟไล่พวกมันไปได้สำเร็จวันต่อมาเวอร์จิลกำลังแบ่งน้ำออกมาดื่มแก้กระหายทันใดนั้นเองเวอร์จิลก็เห็นงูตัวหนึ่งเลื้อยผ่านมาเขารีบเข้าโจมตีงูตัวนั้นเพื่อเอามาเป็นอาหารแต่มันก็หนีไปซะก่อนแต่พอเวอร์จิลหันกลับไปเขาก็ถึงกับช็อกเขารีบเกินไปจนเผลอทำน้ำในขวดหกในวันต่อมาเวอร์จิลไปที่โซนเครื่องบินตกอีกครั้งเพื่อหาของจู่ๆมันก็มีใครบางคนเดินผ่านมาเวอร์จิลพยายามจะซ่อนแต่คนคนนั้นก็เห็นเขาอยู่ดีคนคนนั้นเป็นผู้หญิงเธอเสนอจะแบ่งอาหารและน้ำให้กับเขาเวอร์จิลรีบปฏิเสธและบอกว่าเขาไม่ต้องการมันหญิงคนนั้นถามว่าทำไมเขาถึงมาอยู่กลางทะเลทรายแบบนี้ซึ่งเวอร์จิลก็ทำเป็นไม่ได้ยินเพราะไม่อยากให้ใครมารู้เรื่องทองเธอรู้ทันทีว่าเขาซ่อนบางอย่างไว้ใครที่ไหนจะไม่รับอาหารน้ำฟรีๆทั้งๆที่อยู่กลางทะเลทรายเขายังคงปฏิเสธและบอกว่าไม่มีอะไร หญิงสาวบอกว่าถ้าไม่มีอะไรก็ไปกับเธอ เธอรื้อแคมป์ของเขาและจะพาเวอร์จิลกลับเข้าเมือง แต่ว่าทันใดนั้นเวอร์จิลก็ใช้พลั่วทุบเธอจนตายเพราะความกลัว เขาขโมยของจำเป็นจากเธอมาและฝังศพเอาไว้แถวๆนั้น ในเวลาต่อมาเวอร์จิลเห็นหมาตัวหนึ่งขุดดินเพื่อเอาศพที่ฝังมากิน เขาเลยไล่หมาตัวนั้นไป และเอาศพไปเผาเพื่อทำลายหลักฐาน เวอร์จิลเริ่มร้องไห้เมื่อนึกได้ว่าเขาทำอะไรลงไป ในตอนเช้าเวอร์จิลตื่นขึ้นมาเพราะเสียงโทรศัพท์ คีธบอกว่าเขาหารถยกได้แล้ว แต่มันจะใช้เวลามากกว่าเดิมหน่อยเพราะรถยกเดินทางได้ช้ามากๆในเขตทะเลทราย ในเย็นวันนั้น ขณะที่เวอร์จิลมาหาฟืนเพื่อใช้จุดไฟตอนกลางคืน จู่ๆมันก็เกิดพายุทรายขนาดใหญ่ขึ้น พายุนั้นทำลายแคมป์ของเวอร์จิลไปจนหมด เวอร์จิลเองก็สลบไปเพราะถูกต้นไม้หล่นทับขณะวิ่งหนี เขาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง โดยมีกิ่งไม้ปักทะลุท้อง เขาเลยกลับไปหาทองนั้นก่อนที่จะหายไป เขาเจอมันจนได้ในที่สุด เวอร์จิลค่อยๆดึงกิ่งไม้นั้นออกจากท้องของเขา เขาใช้ฝากระป๋องร้อนๆทาบลงไปที่แผลเพื่อห้ามเลือด ความเจ็บปวดมันมากจนทำให้เขาสลบไป พอเวอร์จิลตื่น เขาก็เห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจ่อหน้าไม้มาใส่เขา เธอให้น้ำเขากินและเดินจากไป เวอร์จิลตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เขาคิดว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นแค่ภาพลวงตา คีธโทรกลับเข้ามาหาเขา เวอร์จิลบอกเรื่องผู้หญิงที่เขาเห็น ซึ่งคีธก็บอกให้เขากำจัดเธอให้ห่างจากทอง ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นของจริง เธอเดินเข้ามาหาเขา และอาสาจะช่วยพากลับเมือง เธอออกมาตามหาน้องสาวที่หายตัวไป เลยผ่านมาพอดี เวอร์จิลรีบตะโกนด่าและไล่เธอก่อนจะสลบไป เวอร์จิลตื่นขึ้นมาอีกครั้งและพบว่าเขานอนอยู่ท่ามกลางกองไฟและฝูงหมา หญิงคนนั้นจุดกองไฟและช่วยเขาเอาไว้จากพวกมัน คีธโทรมาและบอกว่าเขาใกล้มาถึงแล้ว เวอร์จิลบอกให้เขารีบหน่อย เพราะไฟใกล้จะดับลงเต็มทีแล้ว กลายเป็นว่าคีธมาถึงได้สักพักแล้ว เขาแค่รอให้เวอร์จิลตายไปซะก่อน เขาจะได้ไม่ต้องมาแบ่งทองกับใคร เวอร์จิลถูกฝูงหมาคาบไปกิน คีธขับรถมาที่ทองและกำลังจะขุดมัน แต่ทันใดนั้นเอง เขาก็ถูกผู้หญิงคนนั้นยิงหน้าไม้ใส่จนตาย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ